ผมได้เวอร์ชันใหม่ละเพลงประจำตัว
ง่ายขึ้นไหมคะ
ยาวขึ้น
ยาวขึ้น
อ่ะเดี๋ยวลองฟังนะ
ได้ค่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ช่วยสวัสดีครับ แม่กายจะร้องว่าลา เพราะโลกท่านใบบนบ่า หัวใจฉันยังศรัทธา ชีวิตต้องดีกว่านี้ ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่ แค่เพียงรอยยิ้มของเธอ คนดี ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดี ฉันยังมีแรง อาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หาย เพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไว้ ตั้งเตือนหัวใจ
เตือนไว้ว่า
ฉันยังคงต้องไปต่อไป
โอ้สุดยอด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังไม่จบยังไม่จบ
สัญญาณบอกให้ฉันไป เสียงใจบอกฉันทุกครั้งทำเพื่อคนข้างหลังทำเพื่อคนข้างหลัง โอเค
เอาละคุณผู้ชม
ขอบคุณสวนพลูคอราชครับ
เปิดมาตอนแรกงงฮะเพลงอะไรเนี่ย แต่ไปไปมามาอ๋อ
เดี๋ยวรีบไป
เวอร์ชันเดิมนี่ผมยังได้ไม่ครบ